นี้ป้าจะทำต้มกะทิปลาทูใส่มะละกอ ปลาป้านะ ปลาป้าตัวใหญ่นะนี่ป้าใช้แค่2ตัว แล้วก็มะละกอครึ่งลูก แล้วก็นี่ ปลาที่จะละลายน้ำแกง มีปลากับกะปิแล้วก็หัวหอม หัวหอมใช้อยู่4หัวใหญ่นะจริงๆก็ต้องตำโขลกรวมกันนะป้าให้ดูนะ แต่ป้าซอยสับละเอียดไปแล้วใส่ได้เลย ไม่ต้องย้อนกลับไปตำแล้ว เครื่องปรุงก็มี น้ำมะขาม น้ำตาล ผงปรุง น้ำปลาแล้วก็เกลือ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ตั้งกะทิจ้ะ กะทิป้าใช้อยู่ หัวกะทิ300นะ300 กรัม น้ำด้วย น้ำก็200ลงด้วย500 กรัม ทำนิดหน่อยจ้ะไม่ได้ทำเยอะวันนี้ ทำให้ดูแนวทางว่า กับข้าวโบราณโบราณเนาะ ใครมีมะละกออยู่ในสวนก็ เก็บเอามาทำ เบื่อแกงส้มก็มาทำต้มกะทิ ปลาทูป้าเข่งตั้ง60 บาทนะ2ตัวเนี่ย60 บาทนะตัวใหญ่ แต่ปลาโขนน้ำแกงนี่ ปลาน้อยปลาทูเล็ก อีกเข่งหนึ่ง2ตัวเหมือนกัน หอมเดือดแล้วป้าจะใส่ หอมแดงลงไปก่อนนะ ใส่หอมลงไปเลย ตามด้วยปลาโขกนะนี่ปลากับกะปิโขกรวมกันนะ ปลากับกะปิ กะปิใส่อยู่ช้อนชาหนึ่งนะ ใส่เกลือไป ครึ่งช้อนชาจ้ะ รอเดือดสัก ประเดี๋ยวหนึ่ง รอเดือดสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่ผัก ใส่ผักลงไปจ้ะ นะมะละกอ ผงปรุงจ้ะ ใส่น้ำปลาสักช้อน ไม่มีรสชาติกลิ่นน้ำปลาหน่อย รอมะกอสุกก่อนแล้วค่อยมาปรุงกันต่อ ขอคนหน่อย คนมาก รอมะกอสุกจ้ะ อีกสักแป๊บหนึ่ง ยังไม่สุกเลยยังแข็งอยู่เลยเนี่ย รอมะกอสุกแล้วค่อยมาปรุงกันต่อ บรรยายไม่เก่ง บางคนพูดโอ้โหพูดยันเสร็จเราก็พูดไม่เป็นนะ เดี๋ยวดูมะกอก่อนจะสุกยัง ยังเลยยังแข็งอยู่เลย กล้องป้าตั้งนานก็เดี๋ยวก็ดับ ร้อนจะแจกเข้าดับ ใส่ปลาแล้วจ้ะใส่ลงไปเลยปลา ปลานี่ป้าไม่ได้แกะให้ดูเนาะแต่ป้าเคยทำให้ดูแล้วนะแกะปลาแกะยังไงเมื่อกี้ป้าก็ลืมบอกว่าต้องแกะเอาก้างกลางเขาออกนี่ ก้างส่วนตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่มันอ้าเนี่ย เราต้องเอาเขาออกไง ป้าเคยลงคลิปไปแล้วแหละวิธีแกะปลานะ ใส่น้ำมะขามจ้ะ น้ำมะขามป้า ก็จะใส่แค่2ช้อนนะป้าเตรียมไว้2ช้อนเนี่ยใส่ลงไป เดี๋ยวป้าก็ชิมก่อน นี่น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งนะ ช้อนเรียบนะไม่พูนนะ ช้อนปาดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ชิมก่อน ถ้ายังไม่ได้ทีเราค่อย เติม คนแรงไม่ได้เดี๋ยวปลาขาดหมด ชิมก่อนนะ เปรี้ยวพอดี เดี๋ยวป้าเติมน้ำปลานิดนึง เติมแค่นี้พอนะนี่ ครึ่งช้อนชาได้ แล้วก็เดือดอีกแป๊บ เดี๋ยวชิมรอบสิเติมลงไปแล้วเป็นไง พอดีแล้ว เปรี้ยวเค็มหวาน สามรส ถ้าใครชอบอยากให้มีรสเผ็ดก็ คั่วพริกแห้ง ใส่ลงไปได้นะ แต่โบราณเขาก็ไม่ได้ใส่กันหรอก ถ้าพูดถึงคนที่กินเผ็ดเนาะนะ สมัยป้าเด็กๆอ่ะพ่อแม่ทำให้กินเขาก็ไม่ได้ใส่พริกเนาะ นี่จ้ะ ไหม นี่ น่ากินนะจ๊ะ คลุกข้าวร้อนๆอร่อยเนี่ย คนมีอายุชอบสมัยโบราณนะเนี่ยเด็กก็ชอบ นี่เนาะเสร็จแล้ว ป้าจะเอาประมาณนี้นะ ถ้าคลิปนี้ชอบหรือถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจบคลิปแค่นี้นะ